แพรรี่ ซื้อที่ดินสมบัติทวดคืนให้แม่เป็นของขวัญวันเกิดได้สำเร็จ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ได้รับเสียงชื่นชมเป็นอย่างมากในโลกออนไลน์ หลังจากที่แพรรี่ ไพรวัลย์ได้โพสต์ภาพถือใบโฉนดที่ดินคู่กับครอบครัวในเฟซบุ๊กเพจไพรวัลย์ วรรณบุตร ระบุว่า ที่ทางของบรรพบุรุษเราต้องหวงแหนรักษาไว้ค่ะ มีที่อยู่ที่กินเท่ากับมีทุกอย่าง ไม่มีที่ไป อย่างน้อยต้องมีที่ดินซุกหัวนอน วันนี้ถือเป็นวันที่ดิฉันภูมิใจมากอีกวันหนึ่ง วันที่ดิฉันได้ซื้อที่ดินซึ่งเป็นสมบัติของทวดของดิฉันกลับคืนมา ขอมอบโฉนดที่ดินฉบับนี้เป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังให้แม่นะคะ หนูซื้อคืนให้แล้วตามคำขอของแม่ ทวดมองลงมาคงจะดีใจมาก ที่เราทำหน้าที่รักษาสมบัติของท่านเอาไว้